สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ มื้อนี้คุณแม่เพิ่นก็ฝันแล้วเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่สอนเพิ่นสิฝันจั่งไดค่ะกะ แก้ความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราฟังหน่อยค่ะ แม่ฝันว่าจั่งไดน้อค่ะ
ห่วย ฝันอยู่ซั้นแหล้ว ไป อั่น นั่งเคี้ยวหมากไปเลาะเล่นอยู่บ้าน ไปเล่นนำหมู่คุยกับหมู่ นั่งเล่นเรือนนั้นเรือนนี้ก็เลยโค้งมาบัดนี้ มาเรือนเจ้าของก็มานั่งเคี้ยวหมาก นั่งซอมแรงก่อนนะเลาะได้ก็เมื่อยว่านั่งก่อน อยู่อยู่แล้วเห็นคนหามปลาเข้ามากระด้าง
หามปลา
หามปลา คนสองคนเข่งเฮ็ดมันนี่ล่ะ
ค่ะเข่งเป็นเข่งเลยบ่คุณแม่
เข่ งแบกมันนี่ติ มันก็หามเอาไม้สอดใส่สองหูหามกันมา ฮ้วย แม่ก็เลยงงซั้นดอก ฮ้วย หามจั่งใดน้อ ล่วงเข้ามากะด้างกูว่า
คิดในใจบ่ค่ะ
คิดในใจก็บ่ทันออกปาก
หามลวงเลย
บ่จักเขา มาเด้อมาเอาปลาเด้อบาดมันว่า เอามาช่วยงานปีใหม่มันว่า
เอาปลามาซอยงานปีใหม่
คันว่างานปีใหม่ก็แล้วมันว่าหยังแนวนั้น ปลาอิหยังล่ะก็เลยว่า อุ้ยมีสารพัดปลาล่ะยาย มาเบิ่งเอาโลดมันว่า ปลาดูปลาหยังก็มีเจ้าเคยรู้จักบ่ปลาดูบ่เคยแหล้วว่าบ่เคยเห็นซ้ำยายมันถ่ายแล้วยายมาเบิ่ง บาดมันก็ เอาเข่งตั้งไว้ ย่างไปเบิ่งก็จักมันไปไสบ่ได้สอว่าเอามาแต่ไสแต่ไส เฮ็ดจั่งใดจั่งได้ปลาม่วนนี้มา บ่ทันได้สอบ่เห็นมันก่อน มันบอกแต่ว่ามาเอาปลาเด้อยายมาเบิ่งปลา ปลาดูปลาดีใหญ่เจ้าเคยเห็นบ่ บ่เคยเห็นแหล้วบ้านข้อยบ่เคยมีว่า มาเบิ่งเอาโลดยายมันก็ว่าส่ำนี้
แต่ว่าปลาก็หลายอยู่บ่คุณยาย
เต็มเข่ง บ่ดิ้นบ่ดันออกบ่เต้นบ่หยังออกเต็มเข่งจนพูนปลาบ่ทันตาย
ยังเป็นๆเบิด
ก็เลยฮ้ายลูกว่ามึงไปติดต่อหมู่ทางใดมา อุ้ยข้อยมาสิจักเขาเจ้า ลูกเขาว่า ว่าแม่นหมู่เจ้าบ่แม่นบ่ กูแฮ่งบ่จักไสจักเทื่อกูบ่เคยเลาะเคยล่อง นอกเขตว่า กูบ่รู้ว่าแม่นไผ บ่เห็นมันบาดนี้มันบอกแต่ว่ามาเบิ่งปลาเด้อเท่านี้บ่เห็นมันเลย
ตอนย่างออกเห็นบ่
บ่เห็น
ตอนย่างออกก็บ่เห็น
บ่เห็นแต่เขามา
พอแต่ว่าหายลูกว่า ชักชวนหมู่มาเฮือนนี่คุณยายให้ลูกแม่นบ่คะ
อืม อืม
ไปชวนมาหยังจังซี่บ่คะ
เออ
เพิ่นว่าเอามาให้กินปีใหม่แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่กินนำจังซี่บ่
เพิ่นบ่อยู่กินนำบ่แหล้วก็บ่เห็นเพิ่นเลย
บ่เห็นเลย
เออเอาเข่งปลาตั้งไว้ก็บ่เห็น
บ้านนี้ก็เลยให้ลูกว่าลูกนี่ชักจูงชวนหมู่
อืม
ว่าชวนหมู่มากินมาอยากนำจังซี่บ่คะ
เออ เรื่องมักหมู่มักกินสิว่าจั่งซี้นะ
ค่ะจะ
ว่ากับลูกมัน
ค่ะ จะแม่นมักหมู่จะแม่นมักกิน
ข้อยมันสิจักเขาเจ้าจักเทื่อมันว่า
บ้านนี้ลูกว่าบ่ฮู้จักกัน
บ่ ข้อยว่าหมู่เจ้าตั่วจั่งสิหามปลาดินเข้ามากะด้างมันว่า
ค่ะ
กูบ่จักจักเทื่อว่า
แม่ก็บ่ฮู้ว่า บ่จักเพิ่นผู้ที่เพิ่นเอาปลามาให้เนาะ
บ่
บ้านนี้ให้ลูกแล้วลูกก็บ่จักคือกันเนาะ
บ่จักจักคน
บ่จักก็เป็นคนแปลกหน้าแปลกก็บ่แปลกซื่อๆบ้านนี้เอาปลามาให้แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
บ่เห็นว่าย่างไปก็บ่เห็นย่างเมื่อก็บ่เห็น
บ่ บ่จักบ่จักว่าไปไสบ่เห็นเอาโลด
แม่ว่าแม่นคนบ่คันเป็นลักษณะนี้
มันบ่แม่นคนดอก บัดนี้ ก็ลูกก็ว่าอั่น ไปไสล่ะบ่รู้แหล้ว คือบ่เห็น กูก็บ่จักคือกันจักแต่ว่าเอาปลาเอิ้นมาเอาปลา เอาเข่งปลาโป่งไว้ก็บ่เห็น
ลูกก็บ่เห็นคือกัน ลูกก็ถามแม่ว่าไปไสล่ะอั่นคนที่เอาปลามาให้แม่นบ่คะ
คือเป็นตาเงิดแท้ลูกก็เลยว่า
ค่ะ
กูแฮ่งเงิดกว่ามึงว่ะ
ค่ะ
เว้ยมันสร้างเว้า
ก็ คิดว่าเป็นผีเนาะแม่นบ่คุณแม่
สิแม่นสิก็สิเป็นจั่งซั้นตั่ว
ค่ะ เพิ่นจังบันตอนออกก็บ่จักจั่งซี้เนาะ
อืม บ่รู้
บ้านนี้ให้แม่ตีเป็นตัวเลขแม่สิตีว่าจั่งใด
เทื่อ82
82คนที่เอาปลามาให้นั่นมากันสองคนเนาะ
สองคน
หามปลามาแม่เพิ่นก็เลยตีปลาเป็นแปดจั่งซี้บ่แม่
582 582
582สามโต582
อืม
ก็ซื้อหมุนเอาเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่แม่
หมุนเอาซั้นแหละ
หมุนเอาในนี่เนาะ582บ่แม่มัก
เออเอา8228นำ
8228
หามก็สิเป็นห้าตั่ว
หามเป็นห้าปลาเป็นแปดจั่งซี้บ่แม่
อืม582
บ้านนี้
สองคน
คนก็สองคนเนาะ
แม่น
แม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิแปล582คนหามสองคน หามนี่เพิ่นก็เอาห้าแม่เพิ่นว่าเอาห้า ปลานี่ก็เอาเป็นแปดคนสองคนก็เอาเป็นสอง บาดนี้เพิ่นก็หายตัวไป
อืม
แบบบ่ฮู้ลูกชายก็ถามคืนว่าไสล่ะไปไสล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้บ่ค่ะ
เออ กูมันสิรู้ เห็นแต่เอาปลามาตั้งไว้ เพิ่นก็เอิ้นบอกว่ามาเบิ่งปลาเด้อมาเอาปลาเด้อ มาเบิ่งปลาแหน่เพิ่นว่า
ก็บ่มีผู้จักเนาะว่าเพิ่นไป
บ่
จั่งใดมาจั่งใด
ย่างออกทางใดก็บ่เห็น
คือในความฝันนี่ลูกก็บ่ฮู้คือกัน ว่าเพิ่นไปไสจนได้ถามแม่จั่งซี้บ่ค่ะ
แม่น ลูกก็ถามว่าเจ้าติดต่อกับไผมา กูจักเขาเจ้าเทื่อใดบ่เคยเห็นเลยอะ อยู่บ้านใดก็บ่ทันได้ถามกันซ้ำ
เขาหนีก่อนเนาะ
เจ้าอยู่ไสเจ้ามาไสก็บ่ทันได้ถามซ้ำเขาหนีก่อน
เขาหนีก่อน
หนีก็จักหนีไปทางใดบ่เห็นย่างเห็นหยัง บ่เห็นเอาโลด
ยายเพิ่นก็คิดว่าเป็นผีเพิ่นว่าบ่แม่นคนเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่นั่นมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
เอ อเอา มีส่ำ
มาสรุปตัวเลขของ คุณยายสอนเนาะค่ะ เลขเพิ่น582ค่ะ เพิ่นฝันว่า มีผู้ชายสองคนค่ะ หามปลามาค่ะ หามปลามาให้เนาะค่ะ คุณยายเพิ่นกะแปลหามห้าค่ะปลาแปดคนสองคนเนาะค่ะ582 28ค่ะ คุณยายว่าตัดเอาอยู่ในนี้ค่ะ วันที่1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายสอนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ